เดี๋ยว test นะครับตัวใหม่ สามเหลี่ยม หลังแอนขนาด สี่จุดห้า เซน เดี๋ยวตัวนี้เราจะ test กันก่อนนะครับแล้วเราค่อย จะไปออกเป็น งานเรซิน ดู action เลยครับ เป็นสับทีทีมากครับ action จะสับทีที แต่ถ้า อีกตัวอีก step หนึ่งก็ลงปั๊บแล้วก็ยกคันหน่อยครับ จะเป็นกบฉีดน้ำ หรือว่ากบสายในตัวครับมีสองเวอร์ชันในตัวเล่นชะโดได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ครับเนี่ยมันมันจะสับมาเงี้ยหรือว่าเราจะกอให้ฉีดก็ได้ฉีดน้ำสับสับก็ช้าลง แค่นี้ครับ เดี๋ยวดูให้ฉีด สับสายหน้าให้เห็นเลย อย่างนี้ก็จะ นี่สับมาไง เสร็จปั๊บแล้วก็นี่ครับตัวนี้จะเป็นสาย ฉีดแล้วก็สาย ตัวเดียวสองเวอร์ชันครับแล้วแต่ คนจะเล่นครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้เจอกันครับงานเรซิ่งครับนี่ตัวต้นแบบนะครับ โอเคครับ
왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라. 빨리 빨리 와서 난리네. 알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해. 있잖아 말이야, 너의 머리 허리 다리 종아리 말이야. Good feeling feeling good. 부드럽게.